สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับวิชาพื้นฐานชีวิตคริสเตียนนะครับวันนี้เราเข้าสู่อีกหัวข้อนึงครับก็คือการเป็นพยาน พี่น้องครับการเป็นพยานเป็นบทบาทที่สำคัญนะครับสำหรับคริสเตียนทุกคนเพราะว่าเป็นพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ที่ได้สั่งว่าเหตุนั้นทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราถูกต้องไหมครับและต้องเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์ทุกคนมีต้นทุนฝ่ายวิญญาณถูกไหมฮะก็คือชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ พระเจ้าได้ช่วยกู้อะไรบ้างพระเจ้าได้ทำกิจอะไรบ้างในชีวิตเราวันทุกคนก็สามารถที่จะเป็นพยานได้เราเป็นเหมือนกับใบปลิวเคลื่อนที่นะครับในการที่จะออกไปประกาศและเป็นพยานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดนะครับ กิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดกล่าวว่าแต่ทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชไหมครับเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านและทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกเห็นไหมครับ ประเทศไทยนะครับเราได้มีความเชื่อนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษใช่ไหมครับ มีการเข้ามาประกาศและเป็นพยานนะครับหลายร้อยปีมาแล้วใช่ไหมครับ จนเป็นเหตุให้คนไทยนะครับตอนนี้ นับแสนคนทีเดียวได้มีโอกาสที่จะรู้จักกับความรักของพระเจ้าได้สัมผัสความจริงของพระองค์และได้เปิดใจออกต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดแต่มีคนไทยอีกหกสิบกว่าล้านคนนะครับ ทั้งที่อยู่ในเมืองไทยก็ดีหรืออยู่ในต่างแดนก็ดีที่ยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องนี้ ด้วยนี้คริสเตียนเองนะครับทุกคนจะต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับเรื่องนี้อย่างเคร่งครัดทีเดียวที่ใช้เวลานะครับ ในการประกาศและเป็นพยานเราจะมีคนนะครับทำงานในที่ทำงานเดียวกันก็ดีนะครับคนที่อาศัยในตึกเดียวกันอพาร์ตเมนต์เดียวกันคอนโดเดียวกันหรือแม้แต่เจ้าของร้านค้าต่างๆที่เราเคยไปอุดหนุนเขาบ่อยๆพี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าในแต่ละวันที่พระเจ้าให้เราพบและคุยกับคนเหล่านี้นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่สถิตในเราปรารถนาให้เรามีโอกาสประกาศและเป็นพยานเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นจึงหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับ พี่น้องครับการเป็นพยานคืออะไร การเป็นพยานคือการเล่าถึงสิ่งที่ตนเองได้ประสบมาซึ่งเป็นประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตคริสเตียน โดยเน้นถึงพระหัตถกิจของพระเจ้าที่ทรงกระทำในชีวิตของเรา ผมเชื่อว่าพระเจ้าทำกิจในชีวิตของทุกๆคนอย่างแน่นอนในแต่ละวันครับ หลายคนพระเจ้าทำกิจใหญ่นะครับหายจากโรคต่างๆนะครับบางคนเป็นโรคที่หมอไม่กล้ารับรองนะครับและหมอปฏิเสธว่าหมดความสามารถในการรักษา บางท่านก็ได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคมะเร็งก็ดีโรคเอดส์ก็ดี สิ่งเหล่านี้เป็นต้นทุนพิเศษครับผมถือว่าเป็นต้นทุนพิเศษนะครับที่เราสามารถหยิบยกขึ้นมาพูดและก็อ้างถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอ้างถึงพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ที่ได้ชำระและปลดปล่อยเราให้หลุดพ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นและพี่น้องครับใช้เวลาสิครับตรึกตรองดูว่าทุกวันนี้เนี่ยเราปล่อยเวลาผ่านไปแต่ละวันนะครับบางคนสามร้อยสิบห้าวันผ่านไปนะครับ ไม่ได้ปฏิบัติพระเจ้าในเรื่องการเป็นพยานเลยนะครับจึงอยากหนุนใจพี่น้องครับตอนนี้มีโทรศัพท์มือถือมีหลายอย่างมากมายนะครับที่เราสามารถบันทึกเสียงบันทึกภาพได้ด้วยนะครับลองสิครับเอามือถือมาแล้วก็ลองบันทึกคำพยานตัวเองนะครับ นะครับผมเห็นหลายคนใช่ไหมครับชอบถ่ายภาพตัวเองลงมือถือแล้วก็มาโพสใส่ Facebook บ้างอะไรบ้างลองนะครับเอามือถืออัดคำพยานตัวเองนะครับทั้งภาพและเสียงแล้วก็โหลดอัพขึ้น Facebook สิ่งพระเจ้าบอกว่าอะไรครับสิ่งที่เราทำนั้นจะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้นะฮะ และคำพยานที่พูดถึงองค์พระเยซูคริสต์นะครับเป็นเหมือนกับหัวใจนะครับพระคัมภีร์ว่าในวิวรณ์นะฮะวิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อสิบบอกว่าเป็นหัวใจของการเผยพระชนะด้วยซ้ำ โดยที่การประกาศเป็นพยานนั้นนะครับพี่น้องกำลังทำหน้าที่ของผู้เผยพระชนะด้วยนะครับ ดูต่อไปนะฮะ ทำไมต้องเป็นพยานล่ะครับหนึ่ง เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ทรงต้องการให้เราบอกชนทุกชาติเรื่องพระเยซูคริสต์ เรื่องพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เขาเรียกว่าตีกรอบเฉพาะชนชาติใดชนชาติหนึ่งเท่านั้นแต่เรื่องพระเยซูคริสต์เกี่ยวข้องกับมนุษย์ทุกชนชาติทุกภาษาทุกเผ่าพันธุ์นะครับจึงเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ต้องการเราบอกนะครับและเป็นพยานในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดนะครับข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบนะครับบอกว่า เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรานะครับให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค สิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ สั่งมาหลายพันปีแล้วครับ และถูกเขียนด้วยนะฮะ ถูกบันทึกไว้และเราก็อ่านกันทุกวัน พี่น้องครับถามอีกว่าเมื่ออ่านทุกวันทุกวันพี่น้องครับใจต้อง ตอบสนองด้วยนะครับไม่ใช่อ่านทิ้งอ่านขว้างนะครับเรื่องราวหรือพระมหาชาพระเยซูคริสต์เจ้าแต่ไม่สนใจสนใจแต่เรื่องหน้าที่การงานเราเท่านั้นเองนะครับหลายคนสนใจแต่เรื่องฮะ หน้าที่การงาน เพื่ออะไร อยากได้เงิน แต่ไม่เคยสนใจหน้าที่ที่สำคัญที่สุดนะครับที่พระเจ้ามอบหมายไว้ให้ คือนำคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้ามาถึงความรอดคือต้องประกาศและเป็นพยาน พี่น้องครับทุกวันนี้เราต้องตระหนักนะครับว่า พระเจ้าเลือกเรียกเราเข้ามาเป็นคนงานของพระเจ้า ไม่ใช่มานั่งแร่รับพระพรนะครับ แต่พี่น้องต้องตระหนักถึงหน้าที่ด้วยว่า หน้าที่ที่สำคัญที่พระเยซูเจ้าได้มอบหมายไว้นั้น เราได้ประพฤติและปฏิบัติและทำอย่างตั้งใจหรือไม่ การประกาศและเป็นพยานเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ หลายคนอาจจะว่าหนูไม่มีของประทานเรื่องนี้พี่น้องครับ การประกาศเป็นพยานคือการเล่าประสบการณ์ที่เรามีกับพระเจ้ามันง่ายนะฮะ มันไม่เห็นยากตรงไหนเลยถูกไหมครับและทุกคนพระเจ้าให้ต้นทุนอยู่แล้วใช่ไหมครับบางคนก็หายโรคบางคนพระเจ้าก็ช่วยกู้ในเรื่องของเศรษฐกิจบางคนล้มละลายพระเจ้าก็ช่วยกู้ขึ้นมาอีกนะครับทุกวันนี้หลายคนนะครับเคยล้มละลายไปแล้วแต่ได้กลับมาเป็นนะฮะเศรษฐีเหมือนเดิมเป็นนักธุรกิจใหญ่เหมือนเดิมก็เล่านะครับประสบการณ์ที่พระเจ้าทำกิจผ่านชีวิตของเรา เล่าในสิ่งที่พระเจ้าทำเท่านั้นเองครับเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมฮะยิ่งพูดเรื่องจริงพระเจ้ายิ่งรับรองเพราะฉะนั้นจึงหนุนใจทุกคนที่จะเป็นพยานนะครับ พี่น้องครับสอง ทำไมเราต้องเป็นพยานเพราะอะไรครับการเป็นพยานทำให้เกิดความชื่นชมยินดีเพราะเป็นลักษณะธรรมชาติของผู้เชื่ออดไม่ได้ที่อยากจะเป็นพยานแบ่งปันความรู้แก่ผู้อื่นอ่านะครับในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อที่สามสิบเก้านะครับดูด้วยกันนะครับ พระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อที่สามสิบเก้ากล่าวว่า ชาวนี้ชาวสมาเรียเป็นอันมากนะครับที่มาจากเมืองนั้นได้มีศรัทธาใน พระองค์เพราะคำพยานของหญิงผู้นั้นว่าท่านเล่าถึงสิ่งสารพัดซึ่งฉันได้ทำหญิงผู้นั้นคือหญิงลูกประเวณีนั่นเองพี่น้องครับพระเยซูคริสต์เจ้าไปนั่งรอนะครับหญิงผู้นี้นะครับที่บ่อน้ำ เวลาเที่ยง จริงๆการตักน้ำก็คือเช้ากับเย็นนะครับเพราะต้องหลบแสงแดดเพราะว่าร้อนมากแต่หญิงคนนี้เป็นหญิงลูกประเวณีนะครับชาวสมาเรีย ก็ต้องหลบหน้าหลบตาคนอื่นแต่น้ำพระทัยพระเยซูคริสต์เจ้ากลับใช้หญิงที่คนอื่นเกลียดชัง เพื่อที่จะไปประกาศและเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และ พระคัมภีร์บันทึกว่าชาวสมาเรียเป็นอันมากนะครับ นั่นแสดงว่าหญิงผู้นี้นะครับไม่กลัวอีกต่อไปแล้วครับ มีความกล้าเมื่อเธอได้สัมผัสนะครับเมื่อเธอได้ได้ยินได้ฟังนะครับได้พูดคุยกับองค์พระเยซูคริสต์ และเธอได้กลับเข้าไปในเมือง ไปบอกถึงความจริงเรื่องนี้ให้กับคนในเมืองคนในเมืองก็ออกมาหาพระเยซูนะครับเช่นเดียวกัน คนอีกมากมายนะครับเมื่อเขาฟังคำพยานของเรา เมื่อพระเจ้าทำกิจของพระองค์ผ่านจิตวิญญาณของคนเหล่านี้พี่น้องครับ เขาจะเปิดใจออกต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์แต่ขอให้เราเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าเอเมนไหมครับอย่าไปกลัวเหมือนหญิงผู้นี้ตอนแรกกลัวไม่กล้าสู้หน้าใครนะครับเพราะหญิงลูกประเวณีนะครับทุกคนเกลียดทั้งเมือง แต่ตอนนี้เธอไม่ได้กลัวแล้วครับ เธอกล้าที่ตัดสินใจนะครับไปบอกความจริงให้กับคนในเมืองได้รู้ว่าเธอได้พบกับพระเมสสิยานะครับคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะครับ อันที่สามนะครับการเป็นพยานทำให้เราเติบโตในความเชื่อด้วยเห็นไหมฮะความหวังและความรักที่อยากจะเห็นผู้อื่นได้รับความรอดนะครับนำคนมาถึงพระเยซูคริสต์ยิ่งเป็นพยานนะครับยิ่งนำคนมาถึงความรอดนะครับความเชื่อเราก็ทวีคูณขึ้นถูกต้องไหมฮะ ยิ่งเป็นพยานนะครับเราได้ฝึกนะครับในการทำงานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ทุกครั้งพระองค์ต้องการทำกิจของพระองค์อยู่แล้วครับพระองค์มาเพื่อที่ช่วยเราเรื่องนี้เพื่อชีวิตเรานะครับสามารถที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า หน้าที่หลักนะครับของพระวิญญาณคือเข้ามาช่วยเรา เพื่อให้เรานะครับสามารถทำกิจถวายเกียรติแด่พระเจ้า และการที่นำคนนะครับมาถึงความรอดพี่น้องนั่นเป็นหน้าที่นะครับที่ถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์และทำให้เรานะครับเติบโตในความเชื่อด้วยถูกต้องไหมฮะเพราะยิ่งพูดเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นยิ่งพูดเรื่องพระกิตติคุณเรื่องพระกิตติคุณเป็นฤทธานุภาพยิ่งพูดนะครับความเชื่อยิ่งทวีคูณและเมื่อมีคนกลับใจมาเชื่อมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็ทำให้เราเติบโตขึ้นในพระเจ้าได้เห็นกิจใหญ่ของพระเจ้ามากขึ้นในแต่ละวันด้วยนะครับในข้อต่อไปนะครับความสำคัญของการเป็นพยาน หนึ่งนะครับการเล่าคำพยานส่วนตัวเป็นสิ่งที่คริสเตียนทุกคนต้องทำถูกไหมฮะเพราะเรื่องส่วนตัวเรามีอยู่แล้วกับพระเจ้านะครับเพราะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับผู้เล่านะครับ จึงสามารถชี้แจงและอธิบายได้ชัดเจนคือเกิดขึ้นกับเราจริงๆไม่ใช่เราจำ เรื่องของคนอื่นมานะครับแต่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆเหมือนที่ผมเราเป็นพยานของทุกคนนะครับผมก็หยิบยกชีวิตของผมจริงๆนี่ขึ้นมาว่าเมื่อก่อนก่อนที่มาเชื่อพระเจ้าผมเป็นคนยังไง อยู่วิถีชีวิตแบบไหน และทำไมผมได้มาเชื่อในพระเจ้านะครับและเชื่อแล้วนะครับชีวิตผมเปลี่ยนยังไงเกิดพระพรอะไรบ้างก็เล่าเป็นฉาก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 ไปพี่นะครับเพราะนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากถูกไหมครับเราไม่ได้ไปต้องไปท่องจำเรื่องของคนอื่นมาเพื่อจะมาเล่าให้กับอีกคนหนึ่งฟังแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆแล้วก็อยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้วเป็นอัตโนมัติถูกไหมฮะเราสามารถหยิบยกมาเล่าเมื่อไหร่ก็ได้ถูกต้องไหมครับในพระธรรมกิจการบทที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบสามนะครับบอกว่าเมื่อเขานัดวันพบกับท่านคนเป็นอันมากก็พากันมาอย่างที่อาศัยของท่านท่านจึงกล่าวแก่เขาตั้งแต่เช้าจนเย็นก็คืออาจารย์เปาโลนั่นเองนะครับเป็นพยานถึงแผ่นดินของพระเจ้าและชักชวนให้เขาเชื่อถือในพระเยซูโดยใช้ข้อความจากคัมภีร์นะครับธรรมบัญญัติของโมเสสและจากคัมภีร์ผู้เผยพระวจนะเป็นหลักเห็นไหมฮะเพราะการประกาศและเป็นพยานนอกจากพูดเรื่องราวส่วนตัวนะครับของเราที่มีประสบการณ์พระเจ้าเราสามารถหยิบยกพระวจนะพระเจ้านะครับที่เราได้อ่านในแต่ละวันนะครับขึ้นมาหนุนใจได้ด้วย นั่นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งถูกไหมครับที่เตือนและหนุนใจว่า คนที่ประกาศและเป็นพยานอยู่เสมอนั้นเขาจะไม่ละทิ้งพระวจนะนะครับ ยิ่งอ่านพระเจ้ายิ่งเร้าใจนะครับยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกยำเกรงพระเจ้าว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติก็คือเราต้องเป็นพยานนะครับในข้อต่อไปนะครับความสำคัญของการเป็นพยานนะครับคำพยานชีวิตเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดเอเมนไหมครับ ที่ใช้ในการประกาศพระกิตติคุณเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวและสามารถหยิบยกมาพูดได้ทุกเวลาอย่างที่บอกไปแล้วพี่น้องจะไปที่ไหนแล้วครับทุกเวลานะครับอยู่ๆก็เชิญว่าให้เราขึ้นไปเป็นพยานเราเป็นได้เลยครับเพราะอะไร ฉันมีเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วกับพระเจ้านะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าทำกิจในชีวิตนั้นก็อยู่ในชีวิตของฉันฉันก็สามารถที่จะพูดนะครับเรื่องของพระเจ้าได้ทุกที่นะครับใครจะเชิญใครอยากจะให้เราแบ่งปันเราสามารถแบ่งปันได้ เราต้องพร้อมอยู่เสมอนะครับพี่น้องหลายคนบอกให้เอามาเป็นพยานชีวิตหลายคนบอกว่ายังไม่พร้อมผมไม่เข้าใจว่าความไม่พร้อมมันคืออะไร พี่น้องครับพระวิญญาณอยู่ในเรานะครับพระองค์ต้องการเราเป็นพยานนะครับพระองค์บอกว่าถ้าเราไม่รู้จะพูดแล้วเดี๋ยวพระองค์จะนำเองเห็นไหมฮะนำในการที่จะประกาศและเป็นพยานเพื่อร่วมงานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเพื่อนำคนที่ไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ให้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดพี่น้องครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หกนะครับบอกว่าเพราะว่าข่าวประเสริฐนี้เองทำให้ข้าพเจ้าเป็นทูตที่ต้องติดโซ่อยู่ก็คืออาจารย์เปาโลอีกนะครับเพื่อข้าพเจ้าจะเล่าข่าวประเสริฐเห็นไหมครับด้วยใจกล้าตามที่ข้าพเจ้าควรจะกล่าว เพราะข่าวประเสริฐนะครับเป็นเรื่องฤทธานุภาพเพราะไม่จำเป็นต้องมานั่งกล้าๆกลัวๆเรื่องนี้นะครับพี่น้องพูดออกไปเลยแต่หลายคนที่ไม่ค่อยกล้าเล่าเรื่องข่าวประเสริฐกับพระเยซูคริสต์เพราะไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ อันนี้ผมขอติงเรื่องนี้นะครับ